สวัสดีครับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาเก็บน้ำผึ้ง วันที่ 20 เป็นวันพฤหัสนะครับ 2567 นะครับผม เดือนมิถุนายนนะครับ 2567 ครับผมก็ได้เก็บเอาไว้ รับประทานเองหรือว่ากินเองนะครับผม อันนี้ไม่ได้ขายนะผม เพราะที่คราวที่แล้วที่ผมเก็บที่ลงคลิป ก็ขายไปหมดแล้วครับผม ปีนี้ได้เยอะครับผมทั้งหมด ก็ได้อยู่60 ขวดนะครับผม แต่นี้เขาได้ย้ายหนีไปแล้วผมเก็บแล้วก็เขาได้ย้ายหนีไปแล้วไม่อยู่แล้วครับผม ย้ายออกไปแล้วครับ แต่ยังเหลืออยู่จุดนี้นะผมอันนี้ยังไม่หนีครับยังอยู่ครับ ครับเนื่องจากว่าผมไม่มีน้ำผึ้ง เหลือไว้รับประทานนะผม เขาได้สั่งออเดอร์ไว้ตามที่ ต้องการนะผมก็ ขัดใจไม่ได้นะผม คนซื้อและคนขายก็อยากขายนะครับคนซื้อก็อยากซื้อ เอาไปขายเก็งกำไรนะผมเป็นเรื่องธรรมดาครับผม เราก็ต้องปันใจหากันนี่ครับ อันนี้ยังอยู่ครับผมยังไม่ย้ายไปไหนนะครับผมยังไม่หนี ก็ถือว่าโอเคครับเก็บน้ำหวานเรียบร้อยครับ ตรงนี้ ยังอยู่นะผม แต่นี่ผมก็จะเก็บไว้กินนะครับขวด2ขวดก็พอโอเคครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอยู่โน่นนะครับ มีที่หนึ่งครับ ยังไม่หนีนะครับ เขายังไม่ย้ายหนี ปีนี้ถือว่าโชคดีครับ เก็บผึ้งแล้วผึ้งไม่ย้ายหนีนะครับผม ยังอยู่ หลายรังนะครับผม4 รัง 5 รังนะครับผม อันนี้ก็น้ำผึ้งสุดยอดนะผม รังนี้ได้อันดับหนึ่งนะแต่ก็ยังไม่ย้ายหนีครับผมยังอยู่อยู่ครับนี่ครับ อยู่ครับ ยังไม่ย้าย แต่รังนี้ได้ย้ายไปแล้วนะผม ได้ย้ายไปแล้วแต่ผมได้จับเอานางพญาที่ตู้ลำโพงข้างบนนะผม พอดีผมเห็นเขาจะหนีผมก็ได้เอามาลง ท่อนี้นะครับก็เขาก็เข้ามาอยู่ นี่ครับจับนางพญาลงแล้วเขาก็อยู่ครับ นี่ครับ เขาก็อยู่แล้วก็สร้างรังนะครับผม เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับตู้ลำโพง ถ้าใครที่พอจะจำได้นะครับ FC ที่อยู่ต่างประเทศหรือ ในประเทศไทยเรานะครับ นี่ครับ ที่ตู้ลำโพงตัวนี้ครับ เขาจะย้ายหนีครับพอดีผมอยู่บ้านพอดีเป็นเวลาที่ผมพักผ่อนพอดีแล้วก็ ผมซักผ้าอยู่ เสร็จแล้วผมก็ตากผ้าแล้วก็มานั่งพักผ่อนผมได้ยินเสียงผึ้งหึงหึง อ้าวจะไปไหนผมก็สังเกตดูนะผม แล้วทีนี้เขาก็ เห็นนางพญาบินแล้วก็หล่นลงข้างล่างผมก็รีบวิ่งมา เอาหลอดกักนางพญากักเอานะครับผมแล้วก็เอามา ลงอยู่ท่อนี้นะครับ นี่ครับที่ผมถ่ายดูเมื่อกี้ครับ ใต้กองไฟนี่แหละ แต่รังนี้ที่ผมได้เอาน้ำหวานเขาได้ย้ายหนีไปแล้วครับ เจอจังหวะที่ผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับ ผมไม่ได้จับใส่ นะครับเขาย้ายหนีไปแล้วก็ทีนี้ผมก็เอา นางพญาของตู้ลำโพงเนี่ยมาลง รังนี้ครับนะครับผม ก็เลย เขาก็ได้ยกรังของเขานะครับมาอยู่ตรงนี้แทนครับ ที่ตู้ลำโพงเขาไม่อยู่ครับ ตอนนี้ แล้วก็ยังมีอีกรังนะครับผม ฝั่งนู้นครับผม ยังมีอีกรังหนึ่งที่ยังไม่หนีนะครับผมยังอยู่ครับ รังนี้ก็ได้เก็บน้ำหวานคราวที่แล้วใคร ที่ติดตามก็พอจะจำได้นะผม นี่ครับ นี่ก็ยังอยู่นะผม โอ้มีมดครับมีมด นี่ครับต้องมาดูแลเรื่องมด ครับนี่ครับมดเยอะเลย โอ้โห เดี๋ยวไม่นานเขาจะย้ายหนีนะครับผมถ้ามีมดเยอะอย่างนี้ นี่ครับ มดอยู่ใต้กระเบื้องนี่เองครับผม แต่เขาก็สร้างรังนะผมแต่ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหมครับจะเห็นไหม ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็น เดี๋ยวผมลองเปิดแสงดู เพิ่มแสงแล้วก็ส่องดู นี่ครับจะมองเห็น แต่กล้องมองไม่เห็นนะครับผม นี่ครับ แสงสว่างไม่พอ แสงสว่างไม่พอครับมองไม่เห็นครับ เขาได้สร้างรัง ใหม่ครับผม แต่ที่อยู่ใต้ต้นมะม่วงนี้หนีไปแล้วครับผมย้ายหนีไปแล้ว นะครับ ผมก็ยังไม่มีเวลา มาทำความสะอาดนะครับผม เพราะช่วงนี้ช่วงการทำเกษตรอันนี้ผมได้อยู่พักผ่อน1 วันครับ ผม ในวันพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำการเกษตรครับ คนบ้านนอกอยู่ตามป่าตามเขาก็ต้องธรรมดาครับทำเกษตรอย่างเดียวครับ บางทีก็ไปรับจ้างมั่งครับผมว่างจากการทำเกษตร ครับเดี๋ยวกลับไปที่เก่านะครับผม พาไปดูอีกรังนึงครับผมอยู่ตั้งไว้ที่หน้าห้องน้ำนะผม แต่อันนี้ผมจะเก็บไว้ครับผมไม่เก็บน้ำหวานครับผม อันนี้จะไม่เก็บน้ำหวานเพราะ ให้เขาอยู่ไปเรื่อยๆนะผม นี่ครับ อันนี้ก็เข้านานนะผมได้2 เดือนนะครับผม แต่ผมจะไม่เก็บน้ำหวานครับรังนี้เพราะผมจะเอา ไว้ให้เขา จดจำตำแหน่งนะครับผมถ้าเขาแยกย้ายรังไป เดี๋ยววันข้างหน้า เขาก็จะกลับมาถ้าเขาย้ายรังไปครับผมให้เขาจำตำแหน่งไว้ปีนี้ เดี๋ยวปีหน้าเขาก็จะกลับมาอยู่เยอะกว่าเดิมครับผม จากหนึ่งรังนี่นะครับผม เดี๋ยวปีหน้าผมจะมาตั้งอีกสัก 2-3 รังนะผมใกล้ๆกันนี่ครับ แล้วเขาก็จะมาเข้าครับตามที่เราคาดไว้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม แต่หญ้านี่ก็ พยายามจะไม่ค่อยตัดเท่าไหร่นะผมเพราะเก็บไว้ให้ผึ้งกินก่อน เก็บเกสรเก็บอะไรต่างๆนะผม ให้ผึ้งมาเก็บน้ำหวาน ยาฆ่าหญ้าอะไรเราจะไม่พ่นนะครับผมจะอาศัยที่ว่าใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเอา แล้วก็ต้นทุเรียนครับ ต้นเงาะต้นทุเรียน เพาะเองพืชผัก นี่ครับสวนครัวต่างๆครับเป็นพืชที่กินได้เยอะครับแล้วก็ไม้ประดับ ไม้งามไม้มะพร้าวอะไรก็มีครับเยอะแยะ นี่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นที่กินได้ครับเยอะ ไม้ประดับก็ เยอะเหมือนกันครับ นี่ครับเดี๋ยวพากลับไปดูที่เดิมอีกครับผม นี่ครับแม่เขาออกมาอยู่ข้างนอกแล้วผม นี่ครับ เขาบินกลับมาอ๋อรังเราถูกทำลายอย่างนี้ครับผมคงจะประมาณ นี้ครับเขาก็เลยออกมาดูข้างนอกว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะพยายามเก็บเอาน้ำหวานนะผมเท่าที่สังเกตนะครับนี่ครับ ก็ให้เขาเก็บเอาน้ำหวานก่อนนะครับผม อย่างน้อยๆก็ถ้าเขาย้ายหนีเขาจะได้มีอาหารสำรอง เราก็ต้องแบ่งปันให้ เขามั่งนะครับผม เพราะผึ้งนั้นเขาก็ต้องการ เก็บอาหารสำรองของเขาเพราะน้ำผึ้งที่หยดตกตรงนี้นะครับ ที่บนกระดาน เขาก็เก็บเอานะครับผมนี่ครับ นี่ครับแต่ละตัวก็วุ่นวายครับ เก็บเอานาง ไม่ใช่นางครับผมโทษทีครับผม ก็เขาจะมาเก็บเอาน้ำหวานหรือขี้เกสรต่างๆครับผม นี่ครับเกสรเหลืองๆ ไปเก็บเอา เผื่อว่าเขาจะได้ย้ายไปถิ่นฐานอื่นนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ 4-5 ตัวครับ นี่ครับ เก็บเอาเกสรครับพยายามเก็บเอาเกสรที่หล่นอยู่กับพื้นครับที่ผมตัดเอาน้ำหวานเขาเมื่อกี้เนี่ย ตัวนี้ก็ ยังพยายามอยู่ครับ แล้วตัวอื่นก็จะวิ่งเข้ามาหาครับ นี่ครับ นี่ครับเก็บเอาขี้เกสรนะครับผม เกสรนี่ก็เป็น ยาที่ดีนะผมเป็นเกสรดอกไม้ต่างๆนานาชนิดนะทั้งต้นไม้ทั้งดอกหญ้า ต่างๆผมที่อยู่บนป่าบนเขา มีประโยชน์สูงครับ ผมเคยได้ยินนักวิจัยเขาพูดถึงว่า ช่วย ในความจำได้ดีนะผม เขาเรียกว่าเกสรดอกไม้นะครับเป็นยาที่ช่วยความจำ ได้ดี เพราะหนึ่งผึ้งเนี่ยเขาบินไปไกลขนาดไหนแล้วก็รังเขาอยู่ใกล้กันเขาก็ไม่หลงรังนะผม ไม่หลงรังครับมีส่วนน้อยครับที่จะหลงรังไปรังอื่นแล้วก็โดนกัดตายครับ ถูกกัดตายนะ นี่ครับ เขาจะไม่หลงรัง ถึงแม้จะอยู่ใกล้กัน ห่างกันแค่ประมาณ3 เมตรก็เขาก็ไม่หลงรังไปเข้ารังกันนะครับ นี่ครับ ขณะนี้คลิปก็เริ่มยาวนะครับผม ก็ ถ่ายต่ออีกนิดนึงพอได้ครับผม เพราะผมยังไม่มีเปิดสร้างรายได้นะผม ถ้าคลิปยาวผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิป นะครับผม นี่ครับเราทำไว้ก็ไม่ผิดหวังครับก็ได้กินทั้งน้ำหวาน นะครับ แล้วก็ได้ทั้งเงินนะครับผม นี่ครับเขาก็ไม่ได้ดุร้ายนะผม ไม่ได้ดุร้ายมาก ก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาก็บินว่อนอย่างเงี้ยครับเพราะเขาแตกตื่นเรื่องรังเขาถูก คุกคามนะผม แต่ตอนนี้ที่ผมคุยอยู่ก็คือหนึ่ง ให้เขาเก็บน้ำหวานที่ตกอยู่กับขากระดานให้หมดก่อน เดี๋ยวผมถึงจะตัดรวงใหม่นะครับ นี่ครับตัวต่อก็อยากจะไม่เอาตัวผึ้งไปกินนะผมอยากมาจับเอาตัวผึ้งไปกินหรือมาแย่งเก็บน้ำหวานครับ นี่ครับ ก็ ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณ พี่ๆน้องๆลุงป้านะอาและช่วยกดไลค์กดแชร์และ FC ที่อยู่ต่างประเทศ ประเทศนอกนะครับผมทุกประเทศนะครับผมที่ ให้กำลังใจผมผมก็ขอบคุณอย่างมากนะครับผม สวัสดีครับผม